วิชาสุขศึกษาพลศึกษารหัสทชหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง ระดับประถมศึกษาเรื่องร่างกายของเรา ตัวชี้วัดที่สาม อธิบายการดูแลรักษาป้องกันความผิดปกติของอวัยวะสำคัญของร่างกายได้อย่างถูกต้อง การดูแลรักษาป้องกันความผิดปกติของอวัยวะสำคัญของร่างกาย ทั้งอวัยวะภายนอกและภายใน จำเป็นต้องดูแลรักษาให้สามารถทำงานได้ตามปกติ ประกอบด้วย หนึ่ง การดูแลรักษาตาตามีความสำคัญทำให้มองเห็นสิ่งต่างๆ จึงควรดูแลรักษาตาให้ดีด้วยวิธี ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ไม่ควรใช้สายตาจ้องหรือเพ่งสิ่งต่างๆมากเกินไป สอง ขณะอ่านหรือเขียนหนังสือควรให้แสงสว่างอย่างเพียงพอ สาม ไม่ควรอ่านหนังสือขณะอยู่บนยานพาหนะ สี่ ดูโทรทัศน์ให้ห่างจากจอภาพ ห้า เมื่อมีฝุ่นละอองเข้าตาไม่ควรขยี้ตา หก ไม่ควรใช้ผ้าเช็ดหน้าร่วมกับผู้อื่น เจ็ด หลีกเลี่ยงการมองบริเวณที่แสงจ้า แปด อย่าใช้ยาล้างตาเมื่อไม่มีความจำเป็น เก้า บริหารเปลือกตาบนและเปลือกตาทุกวันด้วยการใช้นิ้วชี้รูดกด สอง การดูแลรักษาหู หู มีความสำคัญต่อการได้ยินถ้าหูผิดปกติจนไม่สามารถได้ยินเสียงต่างๆการทำกิจกรรมในชีวิตประจำวัน ก็ไม่ราบรื่นเกิดอุปสรรคดังนั้นจึงควรดูแลรักษาหูให้ทำหน้าที่ให้ดีอยู่เสมอ หนึ่ง หลีกเลี่ยงแหล่งที่มีเสียงดังอึกกระทึก สอง ไม่ควรแคะหูด้วยวัสดุใดๆ สาม เมื่อมีแมลงเข้าหูให้ใช้น้ำมันมะกอกหยอดหู สี่ ขณะว่ายน้ำหรืออาบน้ำพยายามอย่าให้น้ำเข้าหู ห้า เมื่อเป็นหวัดไม่ควรสั่งน้ำมูกแรงๆ สาม การดูแลรักษาจมูกจมูกเป็นอวัยวะรับสัมผัสที่มีความสำคัญ ทำให้ได้กลิ่นและหายใจเอาอากาศบริสุทธิ์เข้าสู่ปอดควรดูแลรักษาจมูกให้ทำหน้าที่ได้ตามปกติด้วยวิธีดังนี้ หนึ่ง หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝุ่นละอองฟุ้งกระจาย สอง ไม่ควรแคะจมูกด้วยวัสดุแข็ง สาม ไม่ควรสั่งน้ำมูกแรงๆ สี่ ถ้ามีความผิดปกติเกิดขึ้นกับจมูกควรปรึกษาแพทย์ สี่ การดูแลรักษาปากและฟัน หนึ่ง ควรแปรงฟันให้ถูกวิธีหลังอาหารทุกมื้อ สอง ไม่ควรกัดหรือฉีกของแข็งด้วยฟัน สาม ออกกำลังเหงือกด้วยการถูนวดเหงือก สี่ รับประทานผักผลไม้สดมากๆ ห้า การดูแลรักษาผิวหนัง หนึ่ง อาบน้ำอย่างน้อยวันละสองครั้ง สอง สวมเสื้อผ้าที่สะอาดไม่เปียกชื้น สาม รับประทานอาหารที่มีประโยชน์และดื่มน้ำมากๆ สี่ เมื่อผิวหนังผิดปกติควรปรึกษาแพทย์ หก การดูแลรักษาปอด หนึ่ง ควรอยู่ในสถานที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์ถ่ายเทได้เสมอ สอง ควรหายใจทางจมูก เพราะในจมูกมีขนจมูกและเยื่อเสมหะ สาม ไม่ควรนอนคว่ำเหนานๆ สี่ ไม่ควรสูบบุหรี่ ห้า ควรนั่งหรือยืนตัวตรง หก ควรรักษาร่างกายให้อบอุ่น เจ็ด ควรบริหารปอดด้วยการหายใจยาวๆ แปด ควรระวังการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงจากภายนอก เก้า ควรพักผ่อนให้เต็มที่ สิบ ควรตรวจสุขภาพ หรือเอ็กซเรย์ปอดอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง เจ็ด การดูแลรักษาหัวใจ หนึ่ง ควรออกกำลังกายสม่ำเสมอ สอง ไม่ดื่มน้ำชากาแฟสูบบุหรี่ดื่มสุรา สาม ไม่รับประทานยาที่จะกระตุ้นในการทำงานของหัวใจ สี่ การนอนคว่ำเป็นเวลานานๆ ห้า ไม่ควรนอนในสถานที่อากาศถ่ายเทไม่สะดวก หก ระมัดระวังไม่ให้หน้าอกได้รับความกระทบกระเทือน เจ็ด ไม่ควรวิตกกังวลกลัวตกใจเสียใจมากเกินไป แปด ไม่ควรรับประทานอาหารที่มีไขมันและน้ำตาลมากเกินไป เก้า เมื่อเกิดอาการผิดปกติของหัวใจ ควรปรึกษาแพทย์ แปด การดูแลรักษากระเพาะอาหารและลำไส้ หนึ่ง ควรรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ สอง ควรให้ร่างกายอบอุ่น สาม ควรควบคุมอารมณ์ สี่ เคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืน ห้า ไม่ควรสวมเสื้อผ้าคับหรือรัดเข็มขัดแน่นเกินไป หก ไม่ควรรับประทานจุบจิบ เจ็ด ควรรับประทานอาหารให้เป็นเวลา แปด ไม่รับประทานของหมักดอง เก้า ปฏิบัติตนตามหลักสุขนิสัยที่ดี สิบ ควรรับวัคซีนป้องกันโรค เก้า การดูแลรักษาไต หนึ่ง ควรรับประทานอาหารน้ำเกลือแร่ให้เหมาะสม สอง ควรหลีกเลี่ยงการใช้ยาหรือรับประทานยาที่มีผลเสียต่อไต สาม ไม่ควรกลั้นปัสสาวะเอาไว้นานๆ สี่ ผู้ที่มีอาการของโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงควรรักษาเพราะจะส่งผลกระทบต่อการทำงานของไต ห้า ควรปรึกษาแพทย์เมื่อเกิดอาการผิดปกติที่สงสัยว่าจะเป็นโรคไตเช่น เท้าตัวหรือหน้าบวม หก ควรตรวจสุขภาพ ตรวจปัสสาวะ จบแล้วค่ะ